นี่ค่ะวันนี้นะคะ วันที่หกเดือนหกนะคะนี่ค่ะมาถึงบ้านสวนแล้วค่ะ มาถึงบ่ายสองโมงฝนตกหนักมากค่ะ แล้วก็มาถึงก็นี่ค่ะ บ้านของเราเละตุ้มเป๊ะหมด มีแต่ปูปู นก นกแบบละเลงเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือนี่ค่ะ ต้องช่วยเหลือบ้านเราอย่างอย่างหนักเลยนี่ค่ะ ถูแบบฟองฟ่อนเลยค่ะนี่ เต็มไปหมดเลยเพราะว่า เต็มไปด้วยมูลของนกค่ะเยอะมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห เราต้องมาล้างบ้านอย่างมหามาหึมามาโหฬารเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เพิ่งจะถูเสร็จนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะราดน้ำล้างค่ะเนี่ยค่ะ ก็ฝนตกมากมายฝนตกแบบประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ ตอนนี้ฝนเพิ่งซา นี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยว คุณสามีก็เก็บบ้านอยู่ข้างบน คุณภรรยาก็ก้าวลงจากรถปุ๊บ ล้างบ้านทันทีเลยค่ะไม่ไหว ขอล้างบ้านก่อนแล้วค่อยขึ้นบนบ้านแล้วกันเนาะ คือมันมันสกปรกมากๆค่ะ เนี่ยค่ะโอเค ขอล้างบ้านก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะฟองฟ่อนเลยถูเพิ่งเสร็จ คือ นกน่าจะมีเป็นร้อยๆตัวค่ะ คือเยอะจริงๆ โอเค ขอตัวล้างบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวค่อย พาชมใหม่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะสดชื่นมาก เนี่ยค่ะ เขียวสดใส โอเคค่ะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะคะ หลังจากล้างบ้านเสร็จก่อนค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพาชมกระท่อมน้อยค่ะ เละตุ้มเป๊ะหมดเลย เราไม่อยู่แล้วก็ นี่ค่ะเป็นที่อยู่ของนกดู โต๊ะ ทานกาแฟเละตุ้มเป๊ะหมดเลยค่ะ ที่อยู่ของนกนี่นอนเป็นร้อยๆตัว นี่ค่ะเต็มเลย โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ขอทำความสะอาดก่อนนะคะดู โอ้โห นกเอ้ยนก นี่แหละเราอยู่บ้านสวนเนาะก็เป็นอย่างนี้แหละอยู่กับธรรมชาติ ก็ต้องเหนื่อยหน่อย นี่ค่ะ ก้าวขึ้นรถมาถึงบ้านสวนลงจากรถก็ ลุย ลุยจริงๆค่ะดู โอ้โหขอบคุณค่ะ ทำงานก่อนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สะอาดแล้วค่ะ เก้าอี้โต๊ะ นี่ค่ะ โอ้โห มันสุดยอดมาก สกปรกสุดๆ นี่ค่ะ สะอาดแล้วค่ะ นกนี่สุดยอดจริงๆ ตอนนี้ก็กระท่อมน้อยสะอาดแล้วค่ะ นี่ค่ะ กว่าจะเสร็จ ก็เล่นเอาหลายชั่วโมงอยู่ค่ะ ค่ะ สะอาดแล้วค่ะ before and after นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูที่บริเวณบ้านนะคะ โอ้โห ดูสิคะฟักทอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้ชม วันนี้ให้ดูความสะอาดก่อน นี่ค่ะ เสร็จแล้ว สะอาดหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ สะอาดหมดแล้วค่ะ โอ้โห ยังมีรอยด่างๆอยู่นิดนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวข้างบนค่อยทำความสะอาดเอาข้างล่างก่อน มันสุดยอดมาก นี่ค่ะ สะอาดแล้วค่ะบริเวณบ้าน ดูสิคะน้ำเต็มไปหมดเลย ฝนตกน้ำเต็มโอ่งเลยค่ะ เต็มล้นเลยนี่ค่ะ ฝนตกเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ โอเค สะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาโต๊ะตรงนี้ลง ก็เสร็จแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ้านสวนหลังน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักค่ะ ฝนตกมาก เสร็จแล้วก็อึ่งอ่างค่ะ ได้ยินไหมคะโอ้ยสนั่นหวั่นไหว เราอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ โอ้โห โนเอล ได้ยินไหมลูก โอ้โห ดูมันร้อง โอ้ยมีกี่ตัววะเนี่ย โอ้โห อู้โอ้โห เยอะมากอ่ะโหนี่ไงอึ่งอ่างทั้งนั้นเลยโอ้ยอึ่งอ่าง โอ้เยอะมากเลยค่ะ อืม มันเห็นเรามา มันเรียก โอ้ย เรามามันเรียก โอ้โหสนั่นหวั่นไหว สุดยอดมากเลย โอ้อดมอุดมสมบูรณ์จริงบ้านสวนทรงรัก โอ้โหอึ่งอ่างร้องสนั่นหวั่นไหวไม่กรอบ ธรรมชาติสุดๆที่ไหนมีเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวป่ะ <laughs> ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า โอ้ยเราอนุรักษ์ของเก่าเราเก็บอึ่งอ่างเอาไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ มันหยุดแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ ยามราตรีค่ำคืน อือหือ วันนี้วันที่หกเดือนหกนะคะ เรามาจากกรุงเทพกลับมาถึงบ้านสวนก็เนี่ยค่ะ แต่กบไม่ได้ยินเสียงนะคะ ว้าว โอเค ขอบคุณค่ะ